สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะพาทุกคนนะครับไปเอ้า เดี๋ยวพี่ใจเย็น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 หันมาหาผมก่อน หันมาหาผมก่อนอ่ะโอเค วันนี้ครับ
ทำไมหมุนเป็นงี้วะเอาใหม่
โอเควันนี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับไปดูบรรยากาศวันปฐมนิเทศของน้องๆม.1 กับน้องๆม.4 กันนะครับอยู่ข้างหลังเรา บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนี่เดินให้ตากล้องเดินไปดูตากล้องเดินไปเดินไปเดินไปนั่นแหละเดินไปเลย อย่าชนน้องๆเขานะ
ทดสอบ อยู่กับออมรักนะคะจำชื่อไปได้ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องจากห้อง
4/9ค่ะ
4/9ว้ายคุ้นหน้ากันจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะคุ้นมากเลยค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฉิน
อะไรนะ
ฉินค่ะฉิน
ฮะ
ฉินค่ะ
มันไม่ดังอ่ะ
ชื่อฉินค่ะ
ฉิน
ใช่
น้องฉินอยู่ห้อง/9ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มางานปฐมนิเทศมีอะไรอยากจะแบบ ความในใจไหม
ตื่นเต้นมากอะตอนนี้แบบ
ตื่นเต้นมาก
ดีใจมากที่ได้เจอแบบเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
รู้จักใครบ้าง
อ๋อรู้จักนี่ค่ะเพื่อนเพื่อนตั้งแต่มต้นเลยค่ะ
นะ เพื่อนอ้าวมันไม่ใหม่สิถ้างั้นน่ะ
เพื่อนใหม่น่าจะเป็นแถวนี้เลยค่ะเพื่อนใหม่
เพื่อนชื่อ
ไม่รู้ค่ะ
นี่ไงชื่อนี่ไง
อ๋อเพิ่งรู้จัก
ชื่อเซน
เซนอยู่ห้อง
ห้องเก้า
อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้จักกันนานยัง
ประมาณ 2 เดือนค่ะ
ยัง สอง มันไม่ใหม่นะ
นานๆทีคุยกันค่ะ
นานๆทีคุยกันตอนนี้คุยกันยัง
เริ่มคุยกันนิดนึง
เริ่มคุยกันนิดนึงแล้วชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเซน
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อฉินค่ะ
เซนค่ะ
เพื่อนชื่ออะไรนะ โอเค ขอให้สนุกกับงานปฐมนิเทศนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆคนหนึ่งนะครับก็ กำลังจะเล็งไว้อยู่ว่า <coughs> จะสัมภาษณ์น้องคนไหนดีเฮ้ยคนนี้ดีกว่า น้องเขาไม่พูดอะทำไงดีอะ อ๋อเขาเป็นพี่เพราะว่าเขาอยู่มานานแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าน้องคนไหนที่แบบ พอเป็นมิตรกับเราบ้างเราจะได้ไปสัมภาษณ์น้องๆเขา กล้องเดินช้ามากตายแล้ว ตายแล้วกล้องเดินช้ามากตายแล้ว สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเรียว
อ๋อโอเคเอาน้องก็ชื่อนี้นะครับโอเค อยู่ห้องอะไรนะครับ
สี่
อ๋อโอเค เอาใหม่ครับขอโทษทีครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อเรียวครับ
เอาโอเคอะไรอะไรนะเอาใหม่อ่ะ ชื่ออะไรฮะ อ๋อโอเคเอาขอโทษ
เด็กพอดีเลย
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเรียวครับ
อยู่ห้องอะไรฮะ
4/6ครับ
ก็ตอนมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างว่าได้ปฐมนิเทศ
ก็มาสายไม่รู้อะไรเลยตอน
มาสายอ๋อโอเค <laughs> ไปเราไปดูคนอื่นต่อนะฮะ
สัมภาษณ์น้องหน่อย
โอเคน้องคนนี้มาสายครับชื่ออะไรฮะ โอเคเอาน้องชื่อนี้นะครับก็เอาใหม่นะฮะ
ชื่อน้ำค่ะ
เอ้ยใจเย็นๆนะ น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อน้ำค่ะ
ชื่อ
น้ำค่ะ
โอเคอยู่ห้องอะไรฮะ
ห้อง5ค่ะ
ห้อง5รู้สึกยังไงบ้างที่มาสาย
ตื่นเต้นดี
โอเคไป น้องสองคนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ฮะ มีคนขำมาทุกคน ซึ่งตากล้องคนนี้เขาถืออะไรของเขาไม่รู้นะฮะ เบอร์ฮะข้างหลังเดี๋ยวโดนหมากัดขึ้นมา คนนี้เขาอยากออกกล้องฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอเคออกอากาศไม่ได้ โอเคครับเรามีเรื่องจะสัมภาษณ์นะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ไม่มีชื่อ
โอเคอะไรเอาใหม่เอาดีๆฮะชื่ออะไรฮะ
ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อแพทครับ
อันนี้ชื่ออะไรฮะ
ก็บอกว่าไม่มีชื่อ
เอาดีๆฮะ ก็ถ่ายอยู่ฮะชื่ออะไรฮะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก อยากรู้ก็ไปติดตามตัดออกตัดออก
ตัดออกตัดออกอากาศไปโอเคทุกคนไป เรามาดูคนข้างในกันนะว่าเอ้ยคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าเขาแอคเยอะเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรครับ ขนาดเดินยังแอคเลยอ่ะ คนนี้ออกกล้อง ออกอากาศ ออกอากาศเจอกันแน่นอน
ขี้แกล้งอ่ะ ไม่เอาป่ะ
อย่าไปคุยกับใคร คนแปลกหน้าคนไม่พูดเราจะไม่คุยกับใคร นะครับ ใครโทรศัพท์มา ไม่ต้องยกมือ ปิด
สองหนึ่งอ่ะ เรารู้แล้วว่าจะไปสัมภาษณ์ใครนะฮะเราช่วงนะครับตอนนี้ครับเป็นช่วงที่เปลี่ยนม.1 กับม.4 นะครับแยกกันม.1 จะอยู่ในหอประชุมนะครับส่วนม.4 จะไปห้องกิตติภูมิซึ่งตอนนี้เขากำลังจะเตรียมตัวอยู่นะฮะโอเคมาตามมานี่ สวัสดีฮะชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรฮะ
ไม่รู้จักค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อปุยฝ้าย
โอเค มาจากห้องไหนแต่ก่อน โอเค รู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้
ร้อน
อ๋อโอเคเขารู้สึกสนุกมากเลยนะฮะประมาณนี้เอาดีๆแล้วรู้สึกไงบ้าง เฮ้ยบรรยากาศวันนี้ก็สวยเหมือนกันนะวันนี้ แบบแสงดีมากเหมือนกันเอาดีๆรู้สึกไงบ้างวันนี้
ร้อน
เดี๋ยวก็เย็นแล้ว ข้างในไม่เย็นเลยเหรอ ความจริงเนี่ย
พี่สภายืนบัง
ฮะ
พี่สภายืนบังแอร์
ใครบัง สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
ทำไมต้องเป็นหนูเนี่ย
ชื่ออะไรฮะ
นี่
กล้องไม่เห็นชื่ออะไร
พี่อย่าไปลงหนูอะไร
ลงฮะชื่ออะไรฮะ
เอานี่ไงเนี่ยเกต
กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม กล้องเห็น รู้สึกไงบ้างกับวันนี้
อยากกลับบ้านนอน
เพิ่งมาอีกนะ โอเค
เรียบร้อยแล้ว เข้าห้องปิดภูมิเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังจะย้ายนะฮะ
ตามได้เลย
น่าเอาไปย่างกินเนาะตัวนี้ เมื่อกี้ว่าไงนะ ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่ง ซาลาเปาไส้คนอร่อยมากค่ะ
ฮะไส้เลยนะ
ไส้คน
ไส้คนเอามาอยู่นี่ ไส้อะไรนะ
ไส้คน
ไส้คน เยี่ยม อร่อยไหมฮะ
ธรรมดา
ใครขโมยไก่เนี่ย รู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้ฮะ
เหนื่อยหนูอยากกลับบ้าน
เพิ่งเริ่มเนี่ยเหนื่อยกันแล้ว เขานัดรวมแล้วไป
ไม่ว่างไป
เขานัดรวมแล้วเขาให้ไปแล้ว
เอายังแค่ไม่อะไรนะ
เขานัดรวมแล้ว ใช่แล้วไปแล้วฮะไปได้แล้ว เอางง
แล้วลงไหมเนี่ยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับ
ลง
อุ้ยอุ้ยดูดูดูอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ขอถ่ายรูปอ่ะ อุ้ยขอถ่ายรูปด้วย
อะไรครับเนี่ย
ไปนะ
อะไรครับเนี่ยไม่ติดกล้อง โบกมือให้กล้องหน่อยโบกมือหน่อยเอาไม่มีใครโบกเลย
ทุกคนพร้อมเนาะตั้งใจฟังนะทุกกิจกรรมต่อไปนี้มีครั้งเดียวนะเนี่ย
ปพ1ภาษาไทยปค1ภาษาอังกฤษ แล้วก็ปค6กค7ทำไมถึงครูถึงพูด เพราะว่าหนูจะได้รู้ว่าหนูจะต้องไปขอที่ไหน เปิดหน้าต่อไปค่ะ เรามาดูระเบียบ
แนะนำพี่ประจำห้องให้พวกเรารู้จักค่ะ
เดี๋ยวรออันนี้เสร็จก่อนนะคะ
น้องๆราชาคนไหนได้ครบแล้วนั่งลงได้เลยนะคะ มาเริ่มที่คนแรกนะคะม.4/1พี่ดรีมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ดรีมหน่อยนะ คนที่
ขอเปิดตัวพี่สาธิต
พี่สาธิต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 
สวัสดีครับพี่ชื่อบีมนะครับอยู่ม.6/6 ครับ
นี่นะ1 2 3โอ้ เอาใหม่เอาใหม่วันพอทาน1 2 3เออสนุกก็ได้เออเก่งนะ
ยกมือขวาขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า ไหนลองดูสอง
มาข้างหน้า
ใครไม่มีปากกาไหมคะยกมือให้พี่ดูหน่อยใครไม่มีปากกาช่องสุดท้ายฟังให้ดีพี่จะให้เขียนไซส์รองเท้า
ใช่ค่ะเขียนไซส์รองเท้า
ก็ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่พักเที่ยงนะครับ แล้วก็จะพาไปดูนะครับบรรยากาศของน้องๆม.1 กับม.4 นะครับในการพักกลางวันนะครับ เรามีสัมภาษณ์ด้วยแบบสุ่มสัมภาษณ์นะว่าจะสัมภาษณ์ใครดี สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ไผ่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอส
อ๋อโอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับ
โอเคอ่ะอ๋อโอเคก็ รู้สึกยังไงบ้างกับครึ่งเช้านะครับ รอพี่ก็รู้สึกโอเคมากนะครับโอเค
อยาก
อย่า หาใหม่ขอถามใหม่ให้
รู้สึกยังไงกับครึ่งเช้า
ก็สนุกดีครับ แล้วก็บูดนิดหน่อยเพราะวันนี้ร้อนมาก ร้อน ร้อนมากจริงๆ คือดูจากสภาพร่างกายพี่ตอนนี้คือมันไม่ไหวแล้ว
อ๋อที่ไม่ไหวคือหิวข้าว
พี่หิวข้าว
โอเคครับแล้วผมไปส่งข้าวคนอื่นก็ได้ เด็กๆ ชื่ออะไรครับ
ชื่อตอนครับ
รู้สึกยังไงกับครึ่งเช้าครับ
ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยครับ กว่าจะได้กระเป๋ามาเนี่ยลำบากยากเข็ญมากเลยนะครับ อย่างนี้สภาต้องแจกเงินแล้วครับ
แจกเงินเอาไม่มีตังค์นะ อันนี้ชื่ออะไรฮะ
ชื่อจักจันค่ะ
ฮะ
จักจัน
รู้สึกยังไงกับครึ่งเช้าวันนี้บ้าง
หนูอยากกลับ
อ๋อโอเค ไปทุกคนไปคนต่อไปกัน เอาดีๆฮะเอาดีๆฮะ
อยากกลับบ้านคิดถึงคือแบบคิดถึงการนอน
อ๋ออยากนอน อยู่ๆก็คิดถึงบ้านขึ้นมาทันทีนะปกติหนีออกจากบ้านนะปกติ
พี่รู้ได้ไง
เอาออกแนวถูกแล้ว อันนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
เล่น RoV ครับผม
อะไรนะ
เล่น RoV ครับ
ใส่ gaming อันนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
เล่น RoV ครับ อีสปอร์ต
สปอร์ตอ๋อเด็กอีสปอร์ตนี่นะ อันนี้สายเกมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้สายอะไรสายทอง
แน่นอนค่ะ นักสู้
อันนี้สายอะไรฮะ
สายวิคณิตครับ
อะไรนะ
สายวิคณิต
อ๋อสายวิคณิตโอเค ดูตอบเป็นทางการมากอ่ะเฮ้ยอันนี้สายอะไร
เฮ้ยถ่ายจริงเหรอ เฮ้ย อังกฤษจีน
หมายถึงว่าเราเป็นสายอะไรในชีวิตประจำวัน
สายนอน
สายนอนโอเคดูเรื่อง เฮ้ย
นี่แฟนไม่รักนี่ไม่ใช่ นี่ไม่มีแฟน
อ๋อนี่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนี่อ๋อนี่
อันนี้แฟนเลิกแล้ว
อ๋อ
แฟนไม่รัก
คนไหน อันนี้มองตั้งนานแล้ว อันนี้กำลังทำอะไรฮะ เกมตึงฮะเกมตึง ทำอะไรฮะ ตากล้อง อันนี้คือไม่ได้กินมากี่วันนะ